สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับงานรีวิวเสื้อทีมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เสื้อทีมสีสันสวยมากค่ะ ความพิเศษของเสื้อนะคะ อยู่ที่คอเสื้อเลยค่ะ เด่นมากนะคะ แบบนี้นะคะ แบบที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เรียกว่าคอจีนค่ะ สำหรับใครที่ชอบความเท่แบบนี้นะคะ สามารถสั่งได้นะคะ เรียกว่าคอจีนนะคะ สั่งผลิตได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสีสันและก็ลวดลายตัวเสื้อนะคะ ที่สวยมากแล้วก็เด่นไม่เหมือนใครเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆกันนะคะ กับทีมทีมงานหนุ่ม เอฟ ซี ค่ะ งานเสื้อสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นเสื้อคอจีนค่ะ โทนสีจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินสดและก็ดำ เป็นการไล่เฉดสีจากน้ำเงินมาสีดำนะคะ สวยมากค่ะ ดีไซน์สวยมาก เท่มากนะคะ น้ำเงินดำสวยเท่อยู่แล้วค่ะ ความโดดเด่นนะคะ ก็จะมีตั้งแต่คอเสื้อเลยค่ะ คอเสื้อความพิเศษไม่ใช่คอกลม ไม่ใช่คอวี ไม่ใช่คอปกนะคะ แบบนี้เรียกว่าคอจีนนะคะ แล้วก็จะมีกระดุมที่สามารถแกะแล้วก็ติดได้นะคะ เป็นกระดุมจริงนะคะ สองเม็ด คอตรงคอนะคะ จะเป็นสีที่ลูกค้าเลือกได้ อย่างของพี่ๆทีมหนุ่ม เอฟ ซี นะคะ เลือกคอเป็นสีดำนะคะ ไล่ลงมาก็จะเป็นบริเวณบ่าค่ะ จะใส่ข้อความนะคะ ใส่สปอนเซอร์ใส่โลโก้ได้ อย่างของพี่ๆจะใส่คำว่า ซัมซุง นะคะ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นเบอร์นักเตะค่ะ ที่ตำแหน่งเบอร์นักเตะนะคะ จะมีอย่างตัวเบอร์ สิบแปด ก็จะใส่ชื่อ ชื่อเจ้าของเสื้อนะคะ อย่างใส่คำว่าหนุ่ม แล้วก็เบอร์ สี่สิบแปด ก็ใส่คำว่าเมย์ด้วย ก็สามารถใส่ได้นะคะ จะใส่ที่เบอร์นักเตะก็ได้ หรือว่าชื่อนักเตะก็ได้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าดีไซน์เสื้อได้เลยค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือหน้าอกด้านด้านซ้ายนะคะ จะมีโลโก้ทีมค่ะ ที่เป็นรูปปลา ตรงนี้สวยมากนะคะ เพราะว่าตัวปลาค่ะจะเป็นสีสีทอง สีเหลือง สีทองตัดตัดเส้นด้วยสีดำนะคะ พออยู่บนพื้นเสื้อที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ เขาก็เลยยิ่งเด่นมาก เด่นมากๆนะคะ ตรงนี้เด่นมาก หนุ่ม เอฟ ซี ทีมงานหนุ่ม เอฟ ซี นะคะ เลื่อนลงมานะคะ ก็จะเป็นที่ตัวเสื้อค่ะ ตัวเสื้อที่เห็นตรงนี้นะคะ เอ่อ อยู่ที่ความชอบเช่นกัน ลูกค้าใส่เป็นลายน้ำนะคะ ลายน้ำก็คือเอาตัวโลโก้ของเสื้อมาใส่เป็นลายน้ำ เป็นลวดลายอยู่ที่ลำตัวเสื้อนะคะ จะมีปลาอยู่สองตัวปลาแบบนี้น่าจะเรียกว่าปลาไม่แน่ใจใช่ปลาคาร์ฟจักรพรรดิหรือเปล่านะคะ แต่สวยมากแล้วก็ลายเส้นจริงๆนะคะ คม คมแล้วก็ชัดมาก ทั้งตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ สีจริงเป็นน้ำเงินเข้มนะคะ น้ำเงินสด แล้วก็แต่ในกล้องอาจจะไม่แน่ใจเขาอาจจะออกเป็นฟ้าหรือเปล่า แต่สีจริงคือสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะคะ ตรงแขนเสื้อนี่ให้ดูนะคะ แขนเสื้อ แขนเสื้อด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นสีดำ แล้วก็จะเล่นขอบด้วยสีน้ำเงินนะคะ ส่วนแขนเสื้ออีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นสีน้ำเงิน เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเล่นขอบเสื้อด้วยสีดำ ตรงนี้ก็เท่มากเลยนะคะ แล้วก็แขนเสื้อทั้งสองด้านนะคะ ใส่สปอนเซอร์ได้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ นะคะ ตัวนี้ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้จะใส่เป็น <laughs> เป็น Red Bull นั่นเองนะคะนี่ อันนี้สีจะประมาณนี้ค่ะ Red Bull สีจริงเขาก็จะเป็นเหลืองแดงอยู่แล้วนะคะพอใส่อยู่กับบนเสื้อสีน้ำเงินก็เลยเด่นมากข้างนี้นะคะแล้วก็นี่นะคะที่บอกว่าเป็นโลโก้โลโก้ก็จะเรียบพิมพ์ไปกับเนื้อผ้าเลยค่ะเรียบแล้วก็คมชัดมากนะคะรวมไปถึงงานเย็บนะคะให้ดูงานเย็บงานเย็บของที่ร้านนะคะจะเป็นตะเข็บแบบนี้นะคะตะเข็บแบบนี้ก็คือเป็นตะเข็บแบบสองชั้นนะคะถ้างานเสื้อทั่วไป งานเสื้อทั่วไปจะเป็นแบบตะเข็บชั้นเดียวที่ ยิบเย็บมันไม่ใช่ยิบ <laughs> เย็บปืดเดียวแต่อันเนี้ยเขาไม่ได้เย็บแบบปืดเดียวค่ะเขาจะเย็บเป็นแบบเอ่อเป็นความเป็นการเย็บแบบพิเศษนั่นเองนะคะสีน้ำเงินสวยแบบในกล้องแบบตอนนี้เลยค่ะไม่แน่ใจว่าลูกค้าเห็นหรือเปล่าแต่สีน้ำเงินสวยมากนะคะแล้วก็โลโก้สวยมากค่ะโลโก้ของพี่ๆสวยมากข้างหนึ่งนะคะแขนเป็น Red Bull แล้วก็อีกข้างหนึ่งมาดูกัน นี่ค่ะ <laughs> เป็นสายดื่มนั่นเองสายดื่มก็คือเป็นของไฮเนเก้นนั่นเองนะคะตรงนี้อยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะสามารถใส่ได้นะคะให้เราให้เราใส่เสื้อได้ว่าอยากใส่ข้อความใส่สปอนเซอร์ว่าอะไรตรงนี้นะคะที่บอกว่า เอ่อของพี่ๆเนี่ยเล่นขอบเสื้อตรงนี้คือขอบเสื้อที่ขอบสีดำเออเสื้อสีดำเอาขอบตัดเป็นสีน้ำเงินนะคะตรงนี้ก็จะทำให้เสื้อดูเท่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เรามาดูด้านหลังตัวเสื้อกันนะคะด้านหลังตัวเสื้อ ตรงนี้นี่ค่ะให้ดูว่าพอคอเสื้อนะคะเป็นคอปกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คอปกเป็นคอจีนค่ะด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะจะขึ้นมาประมาณสักเกือบเกือบนิ้วหนึ่ง จะเท่อยู่ตรงประมาณถ้าใส่แล้วก็จะอยู่ประมาณ คอขึ้นมานิดนึงค่ะไม่ได้เยอะมากกำลังสวยเลยแล้วก็ด้านหลังนะคะโลโก้ชื่อทีมนะคะเป็นโลโก้ทีมก็คือเขียนว่าหนุ่ม เอฟ ซี ทีมงานหนุ่ม เอฟ ซี นั่นเองนะคะแล้วก็ใส่เบอร์ได้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือเบอร์เก้าสิบเก้า <laughs> แล้วก็จะมีข้อความน่ารักน่ารักนะคะอยู่ที่ชายเสื้อก็เขียนว่าเมาไปเรื่อย น่าจะเป็นชื่อทีม <laughs> อ๋อไม่ใช่ชื่อทีมไม่ใช่ชื่อทีมก็เป็นชื่อที่ลูกค้าต้องการนะคะอยากใส่ข้อความใส่ลูกเล่นใส่คำคมใส่อะไรที่ตัวเสื้อก็ใส่ได้หมดเลยค่ะอยู่ที่ความชอบเลยค่ะเสื้อสวยมากนะคะเท่มากเลยสำหรับเสื้อวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ของพี่ๆเนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นเสื้อเสื้อบอลเสื้อบอลเสื้อฟุตบอลเสื้อทีมบอลเสื้อใส่เตะบอล ก็ก็ได้ค่ะเพราะว่าจะมีเบอร์นักเตะแล้วก็ชื่อนักเตะด้วยสำหรับใครที่อยากได้เสื้อทีมสวยๆแบบนี้นะคะอยากเปลี่ยนสีก็ได้ค่ะอย่างบางทีมอาจจะอยากเปลี่ยนจากน้ำเงินเป็นสีสีแดงแดงดำก็สวยส้มดำก็สวย หรือจะเป็นสี แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ลูกค้าชอบแบบไหน ก่อนที่เราจะผลิตนะคะ เราจะทำแบบแบบเสื้อให้ดูก่อน แล้วก็ค่อย confirm อีกทีว่าสั่งผลิต อย่างของพี่ๆทีมหนุ่ม เอฟ ซี ก็จะได้เห็นแบบกราฟิกก่อนเช่นกันนะคะ ทุกทีมได้เห็นก่อนหมดเลย แล้วก็ที่เห็นเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ก็คือตรงตรงนี้ค่ะ ตรงด้านข้างลำตัวนะคะ จะมีเล่นเล่นเส้นเฉียวๆเอาไว้ทั้งสองข้างนะคะเนี่ยค่ะ ซ้ายกับขวาของลำตัวจะมีมีลายเส้น ก็จะทำให้เหมือนมีกล้ามนิดนึงนะคะ จะเท่มากขึ้น ก็ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆทีมงานหนุ่ม เอฟ ซี นะคะ อุ้ยวันนี้คุยนานเลย คลิป เจ็ด นาทีก็ขอบคุณนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ